เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า 5 ปี การันตีด้วยเพจ Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า 50,000 คน รับเติมเกม ROX และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ Line @PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2:30 ของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม
โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมสงกรานต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะพูดนะครับในเรื่องที่มันเป็นประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ ที่ควรจะทำเอาไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวอธิบายกิจกรรมไปด้วยนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับ มาถึงนะครับ เดี๋ยวอธิบายจากล่างขึ้นบนนะครับ ก็คือกุญชรอวยพรนะครับ มากดตรงนี้นะครับ จะสามารถรับโอดิน Blessing ได้นะครับ 400 นะครับต่อ 1 วันนะครับ ในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเขาแจกโอดิน 400 นะครับ ทุกวันนะครับเขาบอกว่าทุกวันนะครับจะได้รับโอดิน Blessing เพิ่มเติม 400 นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่ดองโอดินไว้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าของพวกนี้นะครับ พอเราเผาโอดินเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่รู้กันว่าเราจะได้ของพวกนี้มานะครับ ข้อแนะนำนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่สำคัญนะครับ ก็คือคุณควรที่จะเผาโอดินคนเดียวนะครับ เพราะว่าข้อแตกต่างของการเผาโอดินคนเดียวนะครับ กับการเผาเป็นปาร์ตี้เนี่ยนะครับ ไอเทมที่ได้นะครับ มันจะได้ไม่เท่ากันนะครับ การเผาคนเดียวนะครับ ผมไป live stream มาแล้วนะครับ ทดลองเผา 2,000 นะครับ ได้น้อยกว่าเผาคนเดียวนะครับ ประมาณ 3-4 เท่าเลยนะครับ แล้วก็นะครับ monster ที่ควรจะไปเผานะครับ ก็ควรที่จะเป็น monster ขนาดเล็กนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ควรที่จะเป็น monster ขนาดเล็กนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ในหน้าถัดมานะครับ รายการกู้คืนนะครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับหน้านี้นะครับ อย่างแรกนะครับ โอเค ชุดนะครับ ของรางวัลที่ดีที่สุดนะครับ ที่เป็น limited นะครับ ก็คือชุดนะครับ ชุดสงกรานต์อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นะครับที่ดีลงมานะครับสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจสายแฟร์นะครับ หรือว่าไม่ได้เป็นสายแฟร์เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราควรที่จะมานั่งคำนวณกันในเซิร์ฟของตัวเองนะครับ ก็คือนะครับ กล่องการตีบวกนะครับ กล่องenchant นะครับออฟแมวนะครับ แล้วก็ กล่องอัปเกรดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแลกออฟแมวนะครับ แล้วทำออฟพอนเทล่าเนี่ยเห็นไหม มันได้เหมือนกับการที่เราเอาโนวิดคอยไปแลกในผู้เล่น Return เลยนะครับ ก็คือจะได้ อันเนี้ยคนที่ดองโอดินมาเป็นหมื่นๆนะครับ หรือว่ามีกล่องอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เผาโอดินให้หมด อันนี้เป็นข้อแนะนำนะ เผาให้หมดเลยในกิจกรรมนี้นะครับ แล้วมันจะได้พวกนี้มา ทีนี้นะถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อนะครับ เดี๋ยวมานั่งคำนวณกันนะครับ คิดกดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ อันเนี้ยใช้ 60 อันใช่ปะ อ่ะ อันละเท่าไหร่ ในเซิร์ฟผมนะครับ อันละขั้นต่ำ158อ่ะเดี๋ยวผมคิด 160 เลย 160 นะครับ คูณ 60 นะครับ 160 นะครับ คูณ 60 นะครับ เท่ากับ 9,600 นะครับ แล้วก็เป็น fruit salad นะครับ อีก 60 อันนะครับ fruit salad นี่คืออันละ 310 นะครับ 310 310 นะครับ คูณ 60 นะครับ เท่ากับ 18,600 นะครับ บวก 9,600 เมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้อีก15อันใช่ไหม15อันอันละ600อันละ600นะครับตีไปอันละ600 15อัน บวก82800นะครับ ราคาเฉลี่ยเนี่ยนะครับอยู่ที่ 40,000 บวกลบนิดหน่อยนะครับแล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแลกออฟแมวนะครับ32ชิ้นนะครับ ออฟแมว32ชิ้นเนี่ยเอามาตีราคากันอย่างนี้เลยนะครับออฟแมว32ชิ้นเนี่ยนะครับเอาคร่าวๆในเซิร์ฟวาเคลลี่ของผมนะอยู่ที่ขั้นต่ำเนี่ยนะครับอยู่ที่ 70,000 ประมาณ 73,000 แล้วนะครับแสดงว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับแลกกล่อง โดยการเผา stamina เนี่ยคุ้มอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อเนี่ยนะครับราคาก็ถูกกว่านะครับราคาถูกกว่าแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่กิจกรรมนี้นะครับของนะครับที่เราคำนวณมาแล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่แนะนำว่า ให้ลงขายนะครับไม่แนะนำให้ลงขายนะตรงนี้นะไม่ว่าคุณจะได้มาจากทางไหนก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็นะครับ อ่ะทีนี้นะครับมาพูดถึงการสำรวจกรุงเทพนะครับการสำรวจกรุงเทพเนี่ยนะครับมันจะมี quest อยู่2แบบนะครับก็คือแบบที่มีนาฬิกานะครับ เราจะ refresh ตรงนี้นะครับมันจะ refresh ทุกวันนะครับ แบบที่มีนาฬิกาเนี่ยนะครับมันจะ refresh ทุกวันนะครับเราต้องทำเป็นวันต่อวันนะครับแล้วก็เป็น quest ต่อไปนะครับก็คือ quest ที่มันต้องสะสมเช่นการเติมเงินสะสมนะครับถามว่าอยากได้ปืนอันนี้นะครับสายฟรีทำได้ไหมนะครับบอกได้เลยว่าไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันต้องเติมเงินสะสมนะครับ แล้วก็นะครับหลายคนนะครับถามว่ากดแชร์ตรงไหนนะครับนี่นะครับคือหน้าที่กดแชร์นะครับ เรากดมาหน้านี้นะครับหน้าที่กดแชร์นะครับแล้วก็เวลาที่เราทำ quest เสร็จแล้วนะครับมันจะได้เชื้อเพลิงมาใช่ไหมเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นตัวสะสมนะครับให้เราไปถึงตรงนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับเชื้อเพลิง 3,000 นะครับเราจะถึงวัดพระแก้วนะครับ 10,000 นะครับเราจะถึงชิงช้าสวรรค์ยักษ์นะครับโอเคอันนี้น่าจะเข้าใจกันไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นะครับสิ่งที่จะได้มาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Clear Water นะครับ Clear Water เนี่ยนะครับจะเอาไปนับอยู่ในหน้าสุดยอดฝีมือนะครับซึ่งหน้าสุดยอดฝีมือเนี่ยนะครับอันดับ1นะครับได้รถตุกๆนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะ เข้มนิดนึงนะครับซึ่งเขาแจกรถตุกๆแค่คันเดียวนะครับก็คือสำหรับอันดับ1นะครับในแต่ละเซิร์ฟย่อยเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าไม่ผิดนะครับเพราะว่าอันนี้นี่คือเป็น เหมือนจะเป็นตัวในเซิร์ฟผมทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับแล้วก็อันดับ2นะครับ ก็จะได้เป็น Water Cannon ลงมานะครับอันนี้ปืนนี่ก็ไม่ใช่ปืนที่เขาแจกสำหรับกิจกรรมหน้าสำรวจกรุงเทพนะเป็นปืนคนละกระบอกกันนะครับอันนี้เป็น Water Cannon ที่แบบเป็นรัวๆนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นแบบปืนฉีดน้ำธรรมดานะครับเหมือนเป็น Super Shooter Water Gun นะครับปืนอันเล็กๆนะครับโอเค สำหรับใครที่ อยากจะได้รถตุกๆนะครับหรือว่า Water Cannon Gun นะครับก็ทำให้ได้ 1-3 นะครับ แล้วนะครับอีกเลื่อนลงมานะครับในหน้ารายการกู้คืนเนี่ยนะครับเขาจะมีนะครับ แพ็คเทพกุญชรนะครับซึ่งเราที่เปิดมาเนี่ยนะครับจะได้รับ Clean Water คูณ50นะครับโดยที่การที่เราเผา Stamina นะครับได้ขันอันนี้มานะครับเอาขันอันนี้นะครับมาแลกนะครับ นึกออกไหม สำหรับใครที่อยากปั๊มนะครับแล้วก็เผา Stamina เนี่ยก็เป็นทางหนึ่งนะครับ ในหน้าสงครามปืนฉีดน้ำนะครับ อันนี้ผมเล่นอยู่ใน Steam นะครับ คือเรากดทำ quest เสร็จแล้วใช่ไหมคือ quest เนี่ยมันจะอยู่ที่มุมซ้ายนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เห็นนะครับ มันจะอยู่ที่มุมซ้ายเราต้องทำ quest ก่อนนะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเหมือนกัน KVM เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เน้นของนะ เราจะมี ของหมายถึงของที่สวมใส่นะครับ อันนี้เราจะไม่ได้เน้นของที่สวมใส่นะครับ เห็นไหมพอเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเราต้องเล็งด้วยนะครับ ที่มุมเนี่ยนะครับ เวลาที่เรากดเนี่ยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะเล็งได้นะครับ เล็งได้เสร็จแล้วกดยิงนะครับ ยิงฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดเรายิงฝั่งตรงข้ามตายเนี่ยนะครับ อันนี้คือเล่นกับบอทนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายิงฝั่งตรงข้ามเนี่ยจนเลือดค่าความชื้นมันลดเนี่ยนะครับ เราก็จะติดฟองนะครับ แล้วก็นะครับข้อแนะนำก็คืออย่าไปยืนบังนะครับ อย่าไปยืนบังกันนะครับ เพราะว่ามันจะยืนติดเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราโดนยิงนะครับ แล้วเราสามารถ วิ่งไปชนได้นะครับ เพื่อที่ให้มันแตกนะครับ หรือว่ามันจะมี item นะครับ ก็คือไอ้กล่องเนี่ยกล่องสีชมพูชมพูเนี่ยนะครับ มันเป็น item ที่ทำให้เราเก็บได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เจอกับคนนะครับ แต่ว่าระดับความยากของการเจอกับบอทเนี่ยมันก็ ถามว่ามันเล่นเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือนะครับ แล้วก็รอบแรกที่มันเล่นได้นะครับ มันจะได้ XP กับ base job นะครับ แล้วก็ 2 3 รอบ 2 3 หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ มันจะได้แค่แจกของเป็นของธรรมดาที่เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้นะครับ ลงแค่ทำ quest ผ่านก็พอแล้วนะครับอ่ะมันจะได้ตรงนี้มานะครับเนี่ยพอเวลากดใช้เนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ water balloon นะครับ จะเป็นแค่การแบบโปรยซากุระเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่น ก็คือลงแค่ให้มันครบตามจำนวน quest สะสม ตรงนั้นก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นซุปตาหน้าใหม่นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่มันมีมาหลายรอบแล้วนะครับน่าจะไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับมันจะมีนะครับอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นแพ็คช่วยเหลือพัฒนานะครับ ตรงนี้เนี่ยระหว่างที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ มันบั๊กอยู่นะครับ ซึ่งในแพ็คนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นก่อนที่มันจะไปแก้นะ คือที่มันแก้เพราะว่าเวลาที่เราซื้อเนี่ยมันจะมีจำนวนจำกัดอยู่ใช่ไหมทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราออกเกมปุ๊บแล้วรีเนี่ยนะครับไอ้ตรงจำนวนจำกัดเนี่ยมันจะหายไปนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อแพ็คปั๊มแพ็คได้นะครับ เขาก็เลยเอาออกมาแก้นะครับ แล้วแพ็คที่คุ้มนะครับ เป็นแพ็คอันแรกนะครับ ก็คืออัปเกรดนะครับ ถ้าแนะนำเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเป็นแพ็คของการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเอาเพชรแดงไปซื้อเพชรฟ้า แล้วเอาเพชรฟ้ามาซื้อแพ็คนี้คุ้มไหมนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพชรเนี่ยมันอยู่ในราคาที่แพงมากนะครับ แนะนำนะครับว่าถ้าอยาก ซื้อเนี่ยนะครับก็คือเติมซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็เราเก็บเพชรแดงไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยกิจกรรมเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นอัปเดตสั้นๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยนะครับ ให้ความคุ้มอยู่ก็คือตรงรายการกู้คืนนะครับ ที่ย้ำไปหลายรอบนะครับ ให้ไปดูนะครับว่า ราคาของเซิร์ฟตัวเองเนี่ยนะครับ มันขึ้นลงเหวี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็อย่าขายนะครับ เอามาแลกคุ้มที่สุดนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์เนี่ยยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปหน้า แล้วก็ live stream นะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ PowerPay ไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ